ขายทุเรียนอ่อนขายทุเรียนไม่มีคุณภาพมีโทษหนักเด็ดขาดจำคุกสูงสุดไม่เกินสามปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเจ็ดหนึ่งผู้ใดขายโดยหลอกลวงด้วยประการใดๆให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพหรือปริมาณแห่งของอันเป็นเท็จนั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบเจ็ด ผู้ใดเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพปริมาณหรือสาระสำคัญประการอื่นอันเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการไม่ว่าจะเป็นของตนเองหรือผู้อื่นโฆษณาหรือใช้ฉลากที่มีข้อความอันเป็นเท็จหรือข้อความที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเช่นว่านั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สรุปก็คือการขายทุเรียนอ่อนขายทุเรียนไม่มีคุณภาพหลอกขายทุเรียนมีความผิดทั้งในส่วนของความผิดอาญาและความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค นอกจากนี้ก็ยังเป็นการทำลายตลาดทุเรียนทำร้ายพี่น้องชาวสวนเกษตรกรต่างๆซึ่งก็จะส่งผลกับตลาดส่งออกไปยังต่างประเทศทำให้เสียชื่อเสียงในภาพรวมของประเทศได้เพราะฉะนั้นร่วมด้วยช่วยกันนะครับตัดทุเรียนที่มีคุณภาพขายทุเรียนที่มีคุณภาพ